ค่ะลาก็ ขอขอบคุณพ่อออดที่ คอยบอกคอยสอนคอยเตือนอีหล่า จ้าลากะขอขอบคุณย่าแตงที่ย่าไปฮับหล่า
นี่คือความรักนะคะความอบอุ่นที่ย่ากับหลาน มีให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
หลาก็ขอขอบคุณย่าหอยเด้อจ้าที่ไปฮับอีหลามาตั้งแต่มื้อแรก
นี่คือความเมตตานะคะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเสียงวิหคนะคะ มอบให้กับน้องอ๊ะอายของเฮาเนาะ
จ้า หลาก็ขอขอบคุณย่าลำ ที่คอยอยู่เคียงข้างหลามาโดยตลอด เลี้ยงหลามาตั้งแต่น้อยๆ
ทุกคำด่าทุกคำอบรมสั่งสอนมีแต่ความหัก
จ้าหลาก็ขอขอบคุณพ่อ ที่ให้โอกาสหลา ถ้าบ่มีพ่อ ก็คงสิบ่มีหลาในมื้อนี้
นี่คือความหักครับพี่น้องนะครับด้วยความหักความแพง
ถึงจะไม่ใช่พ่อลูกด้วยสายเลือดนะคะ แต่ก็คือความผูกพัน ที่อบอุ้มดูแลกันตั้งแต่วินาทีแรกที่ไปรับ จนถึงวินาทีนี้
ขันบ่มีเสียงมีหัวครับขันบ่มีนกพงศกรขันบ่มีพี่น้องอบอุ้มเอานะครับคือจะมีอาอายสกุณาพรเราสู่มือนี้
แม่นครับ
นะครับ
พ่อดีใจที่ได้ลูกมาเป็นลูกนะลูก พ่อก็ บ่มีหยังให้ดอกนอกจากความฮักแล้วก็ความหวังดีแล้วก็ ดูแลลูก ดูแลลูกนะครับ บ้านสร้างหลังใหญ่ๆใครเฮ็ดห้องไว้ให้ลูก ให้ลูกมาอยู่นำ แต่ว่าอีหล่าก็มีภาระต้องดูแลย่าดูแลครอบครัวคือกันแต่ว่าพ่อก็ อยากบอกลูกว่าอยากให้ลูกสบายใจกับเข้ามาครอบครัว ที่พ่อมีให้ บ่อยากให้ลูกน้อยใจ อยากให้ลูกรู้สึกว่ายาหอยยาแตง อาม่าอาเทพ หมองนี้มันคือครอบครัวของเจ้า ทุกคนฮักเจ้า พ่อกะฮักที่สุด จักสีว่าจังใดครับคือปลื้มใจครับมื้อนี้ก็อยากบอกลูกว่า อยากให้หนูเฮ็ดงานให้มีความสุข พ่อ support ลูกอยู่ข้างๆกับทุกๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ช่างพ่อรับฟังหนูได้เบิด แล้วพ่อก็ยอมรับในความเป็นอ๊ะอายสกุณาภรณ์ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเด้ออีหล่า นะพ่อฮักลูก
นี่คือความรักความผูกพันพี่น้องนะครับ
และอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะย่านุค่ะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณ คุณย่าที่ให้โอกาสหนู ถ้าไม่มีคุณย่ากับพ่อก็คงไม่มีหนูในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณย่าที่คอยสอนคอยตักเตือนหนู หนูอาจจะดื้อไปบ้าง หนูก็ขอโทษนะคะ
ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูก บางที ย่าจะเป็นคนที่ดุที่ด่าหนูก็จริง แต่นั่นมันคือความรู้สึกอยากให้หนูเป็นคนเก่ง อยากให้ลูกหลานได้ดี ถ้าไม่ได้มีเจตนาลาย ถึงที่ให้ที่ด่า แต่มันก็คือความหัก ที่อยากมีต่อหนูนะลูก
อ้อมกอดที่อบอุ่นนะคะ
ขอให้หนูมีคนรักมากมาย ย่าอยู่ข้างๆหนูเสมอ อยากให้หนูสำเร็จอยากให้หนูมีทุกอย่าง ในวันข้างหน้า ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะ
นี่คือความรักความเมตตานะคะ